ก่อนที่จะรับชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันพุธที่ 19 นะครับมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะครับผมมาพบกับร้านรามสูร chanal นะครับผมร้านอยู่ที่โรงเรียนบ้านนายมนะครับอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ 0894064695 นะครับผมทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมวันนี้นะครับผมมาทำคลิปนะครับอยู่ที่ตำบลแสลงพันธ์อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับผมสินค้าบางส่วนนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับและก็บางส่วนก็จะอยู่ที่ร้านอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับพี่น้องสามารถนะครับนัดรับได้นะครับผม วันนี้นะครับผมมาชมตู้ J-Bin เด้อพี่น้องนี่ครับเป็น J-Bin 18 นิ้วนะครับผมไม้อัดแท้ 20 มิลนะครับดอกเป็นดอกโครงปั๊มนะครับเดิมๆเลยพี่น้องนะครับผมสภาพเดิมๆทั้ง4ดอกนะครับผม นี่ครับผม สภาพหน้าดอกแบบนี้นะครับผมพี่น้องนะครับผมเป็นดอกโครงปั๊มนะครับผมสภาพสวยๆนะครับดอกโครงปั๊มนะครับ หน้าดอกตามนี้เลยพี่น้องนะครับผมตัวนี้ไม่ได้แกะดูนะครับไม่ได้แกะดูภายในนะครับผมน่าจะเป็น โครงปั๊มนะครับเป็นโครงปั๊มแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับหูจับเป็นหูจับเหล็กนะครับผม ไม้อัดแท้สีระเบิดนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น เพจหลังนะครับเพจหลังที่สวยเลยนะครับตัวนี้ ท่านไหนหาอยู่เด้อใบละนะครับผมใบละ 2,500 บาทนะครับผมราคานี้ พร้อมจะส่งนะครับผมราคาพร้อมจะส่งนะครับกรุงเทพปริมณฑลนะครับบวกเพิ่มอีกใบละ200นะครับแล้วก็มาดูที่ตู้เสียงกลางเด้อพี่น้องนะครับกลางเป็นกลาง12นิ้วนะครับ1x1นะครับผมแหลมจรวดนะครับผมกลางเป็นกลาง NPE นะครับ NPE โครงปั๊มนะครับผมโครงสีแดงนะครับตัวนี้ไว้3นิ้วเลยนะครับผมเป็นตัวใหญ่นะครับไว้3นิ้วนะครับพี่น้อง นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้เลยนะครับ ครับผมตู้สีสวยนะครับผม ท่านไหนหาอยู่เด้อตัวนี้ก็ คู่ละนะครับผมขออนุญาตขายเป็นคู่นะครับคู่ละ 4,500 บาทนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นเพจแบบนี้เลยนะครับพี่น้องตู้ 12 นิ้วพร้อมใช้งานนะครับตู้ 12 นิ้วพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับผมสภาพสีสวยนะครับผม คู่ละ 4,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ ท่านใดหาอยู่เด้อพี่น้องนะครับผม ดอกเดิมทุกดอกนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ครับ18 นิ้วก็สีสวยนะครับผมหน้าดอกตามนี้เลยพี่น้องนะครับผมภายในไม่ได้แกะดูนะครับดอกใช้งานได้ปกติทุกดอกนะครับครับผมพาพี่น้องมาชมดอกกันบ้างนะครับผมดอก 18 นิ้วนะครับผมของ แบรนด์นี้นะครับผมฟรีนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น 18 นิ้วนะครับ18 นิ้ว 1,200 วัตต์นะครับแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ นี่ครับเป็นแม่เหล็ก2ก้อนนะครับนี่ครับ แม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับ106 โอห์มนะครับ106 โอห์มนะครับ106 โอห์มนะครับขนาดไว้นะครับอยู่ที่4 นิ้วนะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับสภาพไม้เอี่ยมนะครับตัวนี้มีแค่ดอกเดียวพี่น้องนะครับ นี่ครับไม้เอี่ยมเลยนะครับ มีแค่ดอกเดียวเด้อ อันนี้นะครับผมขายดอกละ 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 2,200 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาที่ดอก 18 นิ้วนะครับผมทิกเกอร์นะครับ 18 นิ้วทิกเกอร์นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเป็นของทิกเกอร์ซาวนะครับผมดอกโครงปั๊มไว้4นิ้วนะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้ ดอกละ 1,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ ดอกละ 1,500 บาทนะครับผมพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ดอก Challenger นะครับผมมี Challenger 650 นะครับตัวนี้มี เดิมๆทั้งหมด4ดอกนะครับนี่ครับ อันนี้คือดอกเดิมๆนะครับผมเดิมๆ 100% นะครับพี่น้องอ่ะให้พี่น้องดูนะครับ ดอกเดิมๆนะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับ ดอกเดิมนะครับมีทั้งหมด4ดอกนะครับดอกละนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งเลยนะครับพี่น้องดอกละ 2,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ Challenger 650 นะครับผมเดิมๆนะครับ มีทั้งหมด4ใบนะครับผม ใบละนะครับ 2,500 บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่ดอกนะครับดอกผ่านการซ่อมนะครับผ่านมือหมอนะครับแต่ว่าใช้งานได้ปกตินะครับพี่น้องนี่ครับมี2ดอกนะครับนี่ครับ สภาพก็สวยนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมเปิดไฟให้พี่น้องดูนะครับนี่ครับ นี่ครับนี่คือการผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับพี่น้อง ส่วนตัวเดิมๆนะครับผมจะไม่ให้ดูเยอะนะครับเพราะว่า นี่ครับผมดูตรงคอนะครับสวยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นดอกโครงหล่อนะครับผมใช้งานได้ปกตินะครับไม่เบียดนะครับพี่น้องไม่เบียดนะครับ ใช้ได้ปกติเลยนะครับ650นะครับ มีทั้งหมด2ดอกนะครับที่เป็นดอกซ่อมนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับอันนี้อีก1ดอกนะครับ นี่ครับ นี่ครับหน้าดอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง ไม่มีรอยขาดนะครับไม่มีรอยเจาะเด้อพี่น้องใช้ได้ปกตินะครับไม่เบียดนะครับ ดอกซ่อมนะครับดอกซ่อมเดี๋ยวผมขายแบ่งปันพี่น้องนะครับดอกซ่อมนะครับผมคู่ละนะครับดอกซ่อมคู่ละ 3,200 นะครับคู่ละ 3,200 ดอกละ 1,600 นะครับพี่น้อง ดอกซ่อมดอกละ 1,600 บาทนะครับพี่น้องนี่ครับสวยๆนะครับ ท่านไหนหาอยู่เด้อนะครับ เสียงไม่ต่างกันพี่น้องนะครับทั้งหมดเลยนะครับผม แต่ว่าผ่านการซ่อมนะครับผ่านมือหมอมาแล้วนะครับ2ดอกนะครับดอกละ 1,600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับส่วนตัวเดิมๆนะครับตัวเดิมๆก็ มี4ตัวนะครับตัวเดิมๆนะครับ มี4ตัวนะครับผมก็ ดอกละ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ครับผมนะครับผมต่อไปนะครับผมมาชม บอร์ดคุมไฟนะครับบอร์ดคุมไฟของ Behringer นะครับผมเป็นรุ่น LC 2412นะครับนี่ครับ ตัวใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับ นะครับเป็นแท้บูเช่นะครับตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟให้พี่น้องดูนิดนึงนะครับ นี่ครับผมสติกเกอร์บูเช่นะครับผม ตัวนี้แท้เลยนะครับผมสภาพสวยๆนะครับท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่เด้อสำหรับบอร์ดคุมไฟนะครับผมตัวนี้ก็ไฟติดทุกดวงนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งเลยนะครับบอร์ดคุมไฟนะครับผม Behringer นะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับท่านใดหาอยู่เด้อแล้วก็ power amp หน้าลายนะครับผมสามแท่นสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องนะครับมี 350 วัตต์นะครับ 1 แท่นนะครับ และก็ 300 วัตต์นะครับ 2 แท่นนะครับ ทุกแท่นนะครับใช้ได้ปกตินะครับ ผมดังทุกช่องนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับพี่น้อง นี่ครับท่านใดสนใจนะครับผมตัว 300 วัตต์นะครับนี่ครับ300 วัตต์นะครับมี 2 ตัวนะครับ ตัวล่างสุดกับตัวบนสุดนะครับ ตัวละ 2,500 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ส่วนตัว 350 วัตต์นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผมใช้งานได้ปกติทุกตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่น้องนะครับ ผมดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ ผมเหมือนกันนะครับคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับผมเป็น MOSFET นะครับเป็น MOSFET นะครับ เป็น MOSFET ทั้งหมดนะครับ ผมเสียงดีแน่นอนนะครับท่านใดหาอยู่เด้อสำหรับ Power Amp หน้าลายนะครับผม 300 วัตต์นะครับ 2,500 บาทนะครับ 350 วัตต์นะครับ 2,800 บาทนะครับ ผมท่านใดสนใจนะครับ และก็มาที่ Power Amp นะครับผมวัดซาวนะครับผมวัดซาวรุ่นนะครับ AB 4000 นะครับ วัดซาวนะครับรุ่น AB 4000 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ เป็น SMPS 6 6,000 วัตต์หรือว่าเป็น AB 4000 นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นน่าจะเป็น class TD นะครับ น่าจะเป็น class TD มากกว่านะครับ นะครับ เป็น switching นะครับของค่ายวัดซาวนะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมนี่ครับผมใส่แน่นๆนะครับน้ำหนักเบานะครับ ตัวนี้ก็ 18 นิ้วนะครับ ผมข้างละ 3-4 ดอกนะครับขับกลางได้ข้างละ 4 นะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตขายแบ่งปันพี่น้องนะครับผม 8,500 บาทพอพี่น้องนะครับ 8,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมนี่ครับได้วัตต์สูงๆแบบนี้เลยนะครับ ใช้ได้ปกติ 100%แน่นอนนะครับท่านไหนสนใจเด้อ 8,500 บาทเท่านั้นนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ QSC นะครับ QSC Audio นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น RMX นะครับผม 4050 HD นะครับผม RMX 4050 HD นะครับ ท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ 18 นิ้วข้างละ2นะครับ คลิปนี้นะครับผมจัดโปรโมชั่นนะครับ คลิปนี้จัดโปรโมชั่นนะครับ เหลือแท่นสุดท้ายนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับพี่น้อง ขายเพียง 6,800 บาทนะครับ 6,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับผม QSC RMX นะครับ 4050 นะครับ 6,800 บาทพอพี่น้องนะครับ แบ่งกันไปใช้งานนะครับนี่ครับสวยๆนะครับ นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องให้พี่น้องดูกันนะครับผมอาจจะไม่ค่อยชัด 100%เด้อพี่น้องนะครับทำงานคนเดียวนะครับ ผมถ้าจะขยับมันก็ไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ขออภัยนิดนึงนะครับ ผมสำหรับท่านที่อยากเห็นหลาย ๆ มุมนะครับนี่ครับ ก็พยายามนะครับให้ท่านได้เห็นทุกซอกทุกมุมเหมือนกันพี่น้องนะครับ ก็เท่าที่จะทำได้นะครับ 6,800 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ และก็มาที่ cross นะครับผม cross 2ทางนะครับ cross 2ทางของแบรนด์อาร์ตนะครับผมนี่ครับเป็นแบรนด์นอกเลยพี่น้องนี่ cross นะครับ2ทางของอาร์ตนะครับเป็นรุ่น CX นะครับ310นะครับ CX 310นะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะพี่น้องสภาพสวยๆนะครับอาจจะให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับนี่ครับก็จะได้ทั้ง jack phone และก็ XLR เลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เสียงดีนะครับผมเป็นคอสเสียงดีอีกตัวหนึ่งนะครับผมของใหม่ราคาค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้นะครับมือ2นะครับพี่น้องขายเพียง 2,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมท่านไหนหาคอสเสียงดีๆเสียงสะอาดสะอาดนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนะครับ นะครับ อาร์ตนะครับเป็นแบรนด์ของอาร์ตนะครับผม นี่ครับสวยๆนะครับผม เป็นรุ่น CX 310นะครับผมเป็น คอร์ส3ทางสเตอริโอแล้วก็2ทางสเตอริโอขออภัยนะครับ2ทางสเตอริโอแล้วก็3ทางโมโนนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับ 2,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับราคานี้คุ้มแน่นอนนะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp 4 Channel นะครับ4 Channel เป็นPanasonic นะครับผม Panasonic Lamsa นะครับรุ่น WP นะครับ C104 นะครับตัวนี้เป็นของดีหายากพี่น้องนะครับผมเป็นแบรนด์แท้ๆนะครับของญี่ปุ่นนะครับ 100% นะครับตัวนี้ ของดีนะครับผมใช้งานได้ปกติทุก Channel นะครับเป็น4 Channel นะครับผมตัวนี้กำลังวัตต์นะครับอยู่ที่ Channel ละ100 วัตต์ RMS นะครับ100 วัตต์ RMS นะครับ สามารถขับมอนิเตอร์ได้นะครับ12 15นะครับขับได้เด้อพี่น้อง ตัวนี้นะครับผมจะเป็นไฟเมืองนอกนะครับผมเป็นไฟนอกนะครับไฟ110นะครับเป็นไฟ110ไฟ100นะครับแต่ว่านะครับผมตัวนี้เรามีหม้อแปลงให้นะครับเป็นหม้อแปลงที่แปลงไฟนะครับผมจากไฟ110นะครับเป็นไฟ220นะครับพี่น้องก็สามารถนะครับผมต่อกับเข้ากับไฟบ้านเราได้เลยนะครับพี่น้องนี่ครับ เสียบเข้ากับไฟบ้านเราได้เลยเด้อนี่ครับ มีหม้อแปลงมาให้พร้อมนะครับผมพร้อมใช้งานเลยนะครับเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผมงานสวยมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นงานพรีเมียมเลยนะครับผม นี่ครับสภาพสวยๆเลยนะครับ นะครับผมแจ็คก็จะใช้ได้ทั้งแจ็ค phone แล้วก็ XLR นะครับนี่ครับ นี่ครับ ให้พี่น้องดูกันแบบละเอียดเลยนะครับให้พี่น้องดูกันแบบละเอียดเลยนะครับ เพื่อจะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับนี่ครับสวยๆนะครับผมท่านไหนชอบสะสมนะครับผมแบรนด์นอกของนอกนะครับตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยด้านหน้านะครับงานสวยดีไซน์สวยมากนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียมเลยนะครับพี่น้อง งานอย่างสวยเลยนะครับน่าสะสมนะครับตัวนี้ ครับราคานะครับผม 6,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับ 6,500 บาทพร้อมจัดส่งนะครับผม4 Channel นะครับ Panasonic Lamsa นะครับผมท่านใดสนใจเด้อแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแอมป์นอกอีกแท่นหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็นของSamson นะครับ Samson SX นะครับ2400นะครับผม Samson SX นะครับ2400นะครับนี่ครับสภาพสวยๆเลยพี่น้องนะครับนี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผมตัวนี้ก็สามารถนะครับผมขับ12 15ข้างละ2ดอกนะครับขับ18ข้างละ1ดอกได้นะครับผมตัวนี้เสียงดีนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพอจะมองเห็นกันไหมเนาะ นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับผมเป็นแบรนด์นอกแท้ๆเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับกำลังวัตต์นะครับกำลังวัตต์จะอยู่ที่8โอห์มจะอยู่ที่ channel ละ550วัตต์นะครับ4โอห์มอยู่ที่750วัตต์นะครับตัวนี้แอมป์นอกนะครับส่วนใหญ่นะครับผมกำลังวัตต์จะไม่ค่อยสูงนะครับจะเน้นไปที่รายละเอียดของ เสียงมากกว่านะครับเป็นรายละเอียดของเสียงนะครับก็คือ จะให้คุณภาพเสียงนะครับที่ดีนะครับที่ดีกว่าแอมป์ ทั่วๆไปนะครับตามท้องตลาดนะครับจะเน้นที่ คุณภาพเสียงนะครับผมส่วน ตัวไฟนะครับผมตัวไฟตัวนี้นะครับผมเป็นไฟ220แล้วด้วยพี่น้องนะครับผมเป็นไฟ220นะครับเสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับผมตัวเดิมจะติดเป็นไฟ110อยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้ใช้ไฟ220 220โวลต์นะครับได้เลยนะครับพี่น้องนะครับผมสวยๆนะครับท่านใดหาอยู่นะครับตัวนี้แบ่งปันนะพี่น้องนะครับผมขายเพียง 5,500 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ 5,500 บาทพร้อมส่งนะครับเสียงดีแน่นอนพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับผมด้านหน้าสวยมากนะครับผมเปิดขึ้นก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับขึ้นโชว์นะครับ นี่ครับผมอย่างสวยเลยนะครับผมท่านใดหาอยู่เด้อ 5,500 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับ Pro Eurotech รุ่น P2055 นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Switching นะครับผม ครับผมสภาพนี้หายากพี่น้องนะครับรุ่นนี้ไม่ค่อยเจอในท้องตลาดนะครับพี่น้องนะครับ ครับผมสภาพสีสวยเดิมๆนะครับผม สภาพมาเยี่ยมนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็สามารถนะครับผมขับ12นิ้ว15นิ้วนะครับผมข้างละ1-2ดอกนะครับ18โครงปั๊มได้2ข้างละ2นะครับแล้วก็18โครงหล่อนะครับได้ข้างละ1ดอกนะครับผม switching นะครับสวยๆจากโรงงานนะครับจากบริษัทเลยพี่น้องนะครับท่านไหนหาอยู่แล้วตัวนี้นะครับรองรับโหลดได้ถึง2โอห์มนะครับคือพี่น้องสามารถนะครับเล่นต่อลำโพงข้างละ4ได้เลยนะครับต่อแหลมข้างละ4นะครับต่อกลาง ข้างละ4นะครับพี่น้องก็คำนวณกำลังวัตต์เอานะครับผมสภาพสวยใช้ได้ปกตินะครับผมใหม่ๆนะครับตัวนี้ราคานะครับผม 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมจัดส่งนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม MyNPE นะครับตัวนี้เป็นรุ่น D8002 นะครับตัวนี้ก็18โค้งรอได้ข้างละ2นะครับผมคาปลาลูกใหญ่ๆเลยนะครับ8ลูกนะครับนี่ครับหม้อแปลงใหญ่มากนะครับตัวนี้นะครับ ครับผมหม้อแปลงยังใหญ่เลยนะครับนี่ครับ ท่านใดหา Power Amp นะครับขับ18นิ้วนะครับตัวนี้ก็ไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้แรงนะครับแรงอยู่นะครับก็ 6,800 บาทนะครับพี่น้องนะครับผมขายถูกๆนะครับ 6,800 บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับผมพร้อมจะส่งทั่วไทยเลยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Power Amp คาวนะครับผมตัวนี้เป็นคาวแท้มหาจักรนะครับพี่น้องนะครับผมคาวแท้มหาจักรนะครับเนี่ยครับ มีสติกเกอร์มหาจักรนะครับผม การันตีให้เลยนะครับนี่ครับผมสภาพภายในนะครับก็สวยๆเดิมๆเลยพี่น้องนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับนะครับขับเสียงกลางนะครับผมค่าละ 1-2 ดอกนะครับผมขับมอนิเตอร์ 12 15 ค่าละ 2 ได้นะครับตัวนี้เสียงดีนะครับผมให้คุณภาพเสียงที่ดีมากนะครับผมท่านไหนหานะครับ Power Amp นะครับที่วัตต์ไม่สูงนะครับวัตต์ไม่ได้สูงมากนะครับไปขับกลางขับมอนิเตอร์นะครับนี่ครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับฟังในบ้านนะครับเสียงหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมท่านไหนหาอยู่เด้อนี่ครับผมข้าวนะครับผม LPS 800นะครับผมแท้มหาจักรนะครับเดิมๆนะครับตัวนี้ก็แท่นละนะครับผม 4,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ 4,500 บาทพร้อมจะส่งนะครับและก็มาที่ Power Amp คาวอีกหนึ่งแท่นนะครับผมเป็นคาว XLS นะครับผม 1500 นะครับ นี่ครับผมสีสวยเลยนะพี่น้องนะครับไฟสวยมากตัวนี้นะครับหน้าจอเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับเป็น switching นะครับเป็น switching นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับผมสเปคให้พี่น้องดูนะครับผมตัวนี้ก็สวยๆเดิมๆเหมือนกันพี่น้องนะครับนี่ครับ นะครับผมเป็นแบรนด์ของคลาวนะครับผมเป็นคลาวนะครับ นี่ครับสีสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับตัวนี้น้ำหนักเบานะครับ นี่ครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับ ตัวนี้สภาพสวยมากพี่น้องนะครับผมท่านใดหาอยู่นะครับอยากได้ Power Amp นะครับผมที่เสียงดีๆนะครับเสียงสะอาดสะอาดนะครับเสียงใสๆนะครับขับกลางนะครับขับ ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับถ้าจะขับเบสนะครับถ้าจะขับเบสก็ขอเป็น 18 นิ้วโครงปั๊มนะครับข้างละ1ดอกนะครับได้นะครับส่วนจะขับ 12 หรือว่า 15 นะครับแนะนำอยู่ที่ข้างละ2นะครับผมให้คุณภาพเสียงที่ดีนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผมขายนะครับราคานะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งเลยพี่น้องนะครับ นี่ครับสภาพสวยๆนะครับผมท่านไหนหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดิมๆนะครับตัวนี้ 6,500 บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาที่ Power Mix นะครับพี่น้อง Power Mix นะครับ Pro Eurotech นะครับนี่ครับ เป็นรุ่น PMX นะครับ 6500FX นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์16 ช่องนะครับผมเอฟเฟกต์16 ช่องนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ผมลองแล้วนะครับพี่น้องมีตำหนิอยู่ นิดหน่อยนะครับผมไม่แน่ใจว่า ช่อง 3 ช่อง 4 นะครับ ก็คือนะครับสไลด์นะครับผมจะมีข้อแคกนะครับมีข้อแคกบ้างนะครับผมแต่ว่าก็ใช้ได้ปกติทั้งหมดนะครับใช้ได้ปกติดังทุกช่องนะครับผมก็สไลด์เวลาเราสไลด์ขึ้นนะครับก็จะมี ข้อแคกบ้างนะครับมีข้อแคกบ้างนะครับท่านไหนที่ไม่ซีเรียสเด้อเพราะว่าตัวนี้ผมจะขายราคาแบ่งปันเลยนะครับตัวนี้ของใหม่เกือบหมื่นนะครับ ของใหม่ราคาเกือบหมื่นนะครับพี่น้องตัวนี้นะครับมีตำหนิก็คือข้อแคกนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังใช้ได้ทุกช่องนะครับผมก็คือถ้าเราสไลด์นะครับไป ไปโดนช่วงที่มันไม่คอกแคกนะครับ ก็ใช้ได้ปกตินะครับพี่น้องนะครับ ผมก็จะมีบางช่วงที่เราสไลด์ขึ้นไปมันจะมีคอกแคกบ้างนะครับตัวนี้ก็คือขอท่านที่ไม่ซีเรียสนะครับ ท่านที่รับได้นะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ภายในเดิมๆนะครับ ตัวนี้เป็น power mix นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง นะครับผมเป็น power mix นะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็นะครับแนะนำอยู่ที่นะครับข้างละ2ดอกนะครับ หรือว่าต่อใช้งานไม่เกิน4โอห์มนะครับพี่น้องนะครับ ก็คือนะครับผมก็คือช่องละ ก็คือ channel ละ1ดอกนะครับ หรือว่า channel ละ1ใบต่อตู้นะครับ ตู้1คูณ1นะครับที่ใส่ network นะครับ ก็คือใส่ network หรือว่าจะใส่ C นะครับ ผมแนะนำนะครับอยู่ที่นะครับ ช่องละ1ใบนะครับนี่ครับจะทำมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับกำลังวัตต์นะครับ4โอห์มตัวนี้นะครับจะอยู่ที่550 วัตต์นะครับ550 วัตต์คูณ2นะครับก็15 นิ้วมอนิเตอร์นะครับสบายๆเลยนะครับผม4ใบนะครับ15 นิ้วมอนิเตอร์4ใบนะครับหรือว่ากลาง4ใบอันนี้ได้สบายๆนะครับผมหรือว่าท่านไหนจะเอาไปขับเบสนะครับก็เป็นโครงปั๊มนะครับ18 นิ้วก็ได้อยู่นะครับ18 นิ้ว แล้วก็ข้างหนึ่งขับ18นะครับ2ใบแล้วก็ข้างหนึ่งขับ12นะครับผม2ใบนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับผมกำลังวัตต์ที่ดอกที่กำลังวัตต์ไม่สูงมากนะครับผมดอกก็แนะนำอยู่ที่นะครับ500ถึง1,000 วัตต์ต่อดอกนะครับ ที่18 นิ้วหรือว่า15 12 ก็เหมือนกันนะครับแนะนำอยู่ที่เท่านี้นะครับผมก็คือใช้ได้ปกติทุกช่องนะครับผมสไลด์มีคอแคกบ้างนะครับ เวลาเราสไลด์นะครับพี่น้องอันนี้ท่านใดไม่ซีเรียสนะครับ ตัวนี้ขายแบ่งปันพี่น้องนะครับผมของใหม่เกือบหมื่นนะครับมือ2ตัวนี้ขายเพียง 3,800 บาทนะครับขอท่านที่รับได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมท่านไหนที่คิดว่าไม่คุ้มนะครับ หรือว่าท่านไหนที่ คิดว่าตำหนินี้รับไม่ได้นะครับ ผมก็ผ่านก่อนนะครับผ่านก่อนเด้อพี่น้องนี่ครับ 3,800 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับท่านไหนสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ ผมแล้วก็มาดูที่ rack นะครับพี่น้องนะครับ rack นะครับมี rack ขนาดนะครับตัวนี้ 3U นะครับผม 3U ลึก17นะครับแล้วก็ 4U ลึก17 เหมือนกันนะครับผมเป็น rack ABS นะครับผมตัวบนเป็นลาย Kevlar นะครับตัวล่างเป็น ABS สีดำนะครับผม เป็นของ NPE นะครับทั้ง2ตัวเลยนะครับนี่ครับ 4U ลึก17นะครับแล้วก็ 3U ลึก17นะครับตัว 3U นะครับ 1,800 บาทพร้อมส่งนะครับตัว 4U นะครับ 2,000 บาทพร้อมส่งนะครับผมท่านใดสนใจเด้อไม่มีตำหนินะครับไม่มีแตกนะครับตัวนี้ใช้ได้ปกติสวยๆนะครับนี่ครับผมตามนี้เลยพี่น้องนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจเด้อสำหรับวันนี้นะครับก็มีสินค้านะครับมาให้พี่น้องได้เลือกชมเพียงเท่านี้นะครับผมทางร้านของเรานะครับขอย้ำอีกทีนะครับไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อท่านไหนไม่สะดวกนะครับตรงนี้นะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับท่านไหนยังไม่กดติดตามนะครับฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม